สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวตัว Long Wallet นะครับนี่ตัว Long Wallet มันจะมี 2 สีนะครับสีดำกับสีกรมแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมารีวิวนะคือซื้อมารีวิวแค่สีดำนะครับ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 895 บาทนะครับเท่าไอตัวสะพายข้างเลยนะครับ ก็จะลด 15% ตอนนี้นะครับถึง 15 พฤศจิกายน 2020 เหลือ 760 บาทนะครับมี 2 สีนะสีดำกับสีกรมแต่ตัวนี้ผมจะซื้อมารีวิวแค่สีดำ ก็คือจะเป็น สองพับอันนี้จะเป็น2พับนะครับนี่จะไม่ใช่3พับเหมือนตัวขาสั้นนะครับ มีช่องใส่เยอะสำหรับคนแบบชอบพกบัตรเยอะๆนะครับนี่ ฝั่งนี้มี6ช่องแล้วก็ฝั่งนี้มี5ช่องครับ6ช่องก็จะเป็นฝั่งนี้3ช่องนะครับนี่แล้วก็นี่3ช่องแล้วก็ตรงนี้อีก5ช่องนะครับใส่รูปได้1รูปนะครับแล้วก็ มาดูภายในกันภายในก็จะมีใส่แบงค์นะครับนี่ตรงนี้1ช่อง แล้วก็แต่ฝั่งนี้จะพิเศษกว่าหน่อยคือมันจะกว้างกว่านี่มันจะมีขยายตรงนี้นะครับ นี่มันจะกว้างกว่านะครับนี่ ก็ช่องใหญ่เนี่ยมี2ช่องเลยใช่ไหมแต่ยังมีช่องลับอีกนะครับคือตรงนี้ นี่คือตรงนี้คือใหญ่มากคือใส่มือได้เลยครับนี่ ใส่มือได้เลยนะครับช่องนี้ใหญ่มากก็ ใส่แล้วแต่เราอะจะใส่อะไรนะครับก็รวมๆแล้วนะครับมีช่องเล็ก11ช่องแล้วก็ช่องใหญ่อีก3ช่องนะครับ นี่ตัว Long Wallet แล้วก็จะมีซิปด้านหลังอีกนะนี่ไว้ใส่เหรียญนะครับหรือว่าใส่อะไรที่แบบมันตกหล่นง่ายนะ นี่นะครับใส่เหรียญมีช่องข้างหลังอีก แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นตัวเกี่ยวอะตัวเกี่ยว คือถ้าเราไม่ชอบให้มันมีเกี่ยวใช่ไหมเราก็เอาออกได้นะนี่ เอาออกได้นะครับนี่แยกมา อันนี้คือส่วนตัวผมมองว่ามันเอาไว้ใช้สำหรับแบบ คือตัวใบยาวใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยไว้ใส่เข็มขัดนะครับไว้ใส่เข็มขัดอีกทีหนึ่งนี่นะมันจะได้ไม่หล่นหายนะครับ นี่นะก็โดยรวมแล้วฟังก์ชันใช้ก็ เยอะดีนะครับคุ้มอยู่นะครับคุ้มราคาเป็นกระเป๋าผ้านะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับใบนี้760 บาทครับลดจาก895 บาทลด 15% ถึง15 พฤศจิกายนนี้นะครับก็ ถ้า เลยช่วงนี้ไปก็มาเช็คราคาก่อนได้ครับว่าเท่าไหร่แต่ว่าราคาจะไม่เกิน ราคาป้ายนะครับ ก็สั่งซื้อได้ที่เพจ Dickies Welcome Store นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเพจให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับเพจ Dickies Welcome Store ก็คือสินค้าของเราเป็นเพจจากเป็นสินค้าแบบรับมาจาก NYLA เลยนะส่งตรงจาก NYLA ผมเป็น ตัวแทนขายนะครับไม่มีค่าหิ้วส่งฟรีนะครับ พร้อมตอบนะครับนี่นะเพจนี้ครับ Dickies Welcome Store นะครับสามารถทำมาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับจะมีรีวิวอื่นๆมาอีกนะครับขอบคุณมากครับ